กันนี่ปฏิทินใหม่มาแล้วอวดหน่อยจากพี่สุดสวยนะคะ
อ่ะค่ะ
จากค่าย Exact Scenario
อ๋อ
เออเมื่อวานอยู่คนเดียวไงเขาก็เลยแบบส่งข้าวมาให้กินด้วยนะน้องกิฟ
สวยอ่ะ เลิศที่สุดเลยพี่แจ๊ค
เออนี่ อันไหนล่ะ นี่ปฏิทินตรึดอ่านี่ค่ะ
ค่ะ
เป็นไมค์กับนิว พี่โตโน่
นิ วโตโน่
เออ พี่กันนี่หล่อไหมล่ะ
อ้า รอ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 
นางดำขึ้นนะ แต่ว่าหล่อขึ้นนะ เออเข้มมาขึ้นกล้องเนี่ย
ให้มีแบบว่าเข้มเข้มบ้างก็ได
ออมพิยดานัทมีเรียพี่เจี๊ยบนะคะนี่นะคะ
้ ได้ เน่
พี่แท่งกับพี่มอส
เน
นี่วิวส่นคู่จิ้นนะจ๊ะ
อ๋อ
กันเซตนี้ก็มีนี่เห็นไหมเซตแบบซิทคอมแก้มเกิมพี่รุธพี่โตโน่มีหมด
เน่ พี่การพี่รุดโอ้
อันนี้ก็เป็นแก๊งเดอะสตาร์แปดเออ เยอะอะอัดแน่นนะคะ
อ
จริงก็เป็นปฏิทินอันใหม่ขอบคุณด้วยนะคะ
ืม
ที่ส่งมานี่
สวยอ่ะสวยมาก
เอาน้องกันไว้ตรงนี้แล้วกันเลิศนะคะ ตรงนี้เลย ค่ะ แล้วก็จะพาไปดูกันต่อนะคะ เมื่อวานเนี่ยที่บอก
ไม่ลำเอียงเลยไม่ลำเอียง
ไม่ลำเอียงเลย บ้านสัมภาษณ์ทุกคนนะเออ
เออนี่เต็มเลยอ่ะพี่แจ๊ค
เมื่อวานเป็น The Star Day นะคะ
ค่ะ
แต่แทบตายเหมือนกันก็ หลายคนว่าทำได้ยังไงนะคะ จากซีคอนศรีนครินทร์ไปซีคอนบางแคนะคะ
อืม
ก่อนนั้นก็อยู่ในรีเวอร์ค่ะ
โอ้สุดยอด
ก็
ไม่ทุกคนถามก่อน
รักไม่ต้องเลือกไงเออ
ทุกคนถามก่อน
ว่า
ว่าโหพี่เก่งมากเลยอ่ะพี่กลับจากเขาใหญ่แล้วพี่สามารถจัดรายการแล้วพี่วิ่งงานต่อ
อ๋อ ใช่ ถูกนะคะกลับ
โอ้
กลับจากเขาใหญ่ก็ไปหาพี่แกนพี่ฮั่นก่อนนะ แล้วก็
พี่
นอนแล้วก็ตื่นแต่เช้าแล้วก็นี่แหละโอ้ครบถ้วน
โอ้เนี่ยต้องปรบมือให้นะแฟนคลับต้องเชียร์พี่แจ็คนะต้องแบบว่า
อ๋อ ค่ะ
เอส เอ็ม เอส เป็นกำลังใจพี่แจ็คด้วยนะจ๊ะ
ใช่ต้องรักกันนิดนึงนะคะ
ถูกต้องดูรายการด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เลยนี่เขาขอดูพี่รูทพอดีน้องฉัตรพี่แจ็คเดอะบรูมขอดูนะคะ
ค่ะ ต้องใช้สวยอ่ะ
ใช่ก็มีสัมภาษณ์เปิดเวลาเมื่อวานแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวไม่เดี๋ยวจะเวลาไม่ทันนะคะ เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศนะคะ
อืม
จากซีคอนบางแคก็เป็นแบบการฉลองปีใหม่ค่ะ ก็เอาเดอะสตาร์แล้วก็แฟนคลับมาเยอะมากนะคะซีค้อนศรีนครินทร์ก็เยอะแข่งกันเลย
ค่ะ โอ เสื้อขาวใครโน้ตหนอ
โน้ตนะคะ ตอนนี้โน้ตอยู่เสม็ดแล้วนะจ๊ะไปเที่ยวกับเพื่อนฝรั่งของนางค่ะมีน้องการมีค่ะ
อื ม
มีพี่รุธนะคะซิลวี่แล้วก็โน้ตพนายังกูลค่ะ ไปดูภาพบรรยากาศนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ฟังสัมภาษณ์รวม
อืม
เมาส์มอยเขามีมุกนะคะ ว่าฝากผลงานน้องการบอกอ๋อติดตามคู่กรรมนะคะ
ค่ะ อืม
เสร็จพี่รุธบอกว่าอ๋อเล่นเป็นอะไรเล่นเป็นกรรมใช่ไหมเออนะคะ เสร็จโน้ตก็บอกไม่ใช่คู่คู่ดำโอ้แรงนางก็เมากันไป
คุณอะ เลิศอ่ะเขาแซวกันเนาะนะคะ
จริงนะคะ แล้วก็ดูพี่กันกับพี่รุธเดี่ยวละกันไม่รู้ทันหรือเปล่าพี่กันก็เรื่องที่บอกว่า
อืม
return น้องชาดอย่างนี้
โอ้คุยกันอีกแล้ว
อ๋อแต่นางก็บอกว่าอุ้ย
เฮ้ยคนเราเป็นเพื่อนกันคุยกันได้พี่นะคะ
อ๋อนะคะก็สวีทกันเหมือนกว่าเดิมอีกนะคะส่วนพี่รุธค่ะจะมีอัลบั้มใหม่นะคะ
อืม ฮะ
Calling Love จำได้ไหมคะกับที่ที่คราวที่แล้วที่มีเกี่ยวกับเพลงเกี่ยวกับเรื่องโทรศัพท์อะนะคะก็คราวนี้โปรเจกต์นี้มีพี่บีมกวีด้วยนะ
อืม อืมอืมอืม ว้าว
ซึ่งพี่บีมกับพี่รุธนี่หน้าเหมือนกันนะ
คล้าย
บีม ดี ทู บี แล้วก็มีต้อน เอ เอฟ โอ้โหศิลปินแปดคนอะขับข้าง
ๆโอ้คล้ายแล้วนะพี่ใกล้กันใช
ตัดผมใหม่นะตัดผมใหม่เอ่อนะคะ
ใกล้พี่บีม
สิบห้าอ่าสิบเก้าธันวาใช่วันนี้สิงโตกับน้องเนสก็มีงานด้วยนะโอ้พี่พรเมื่อวานไม่มา
อืม อืม
พูดถึงพี่พรตลอดเลยมีพิงกี้ไงแล้วพี่พรแบบไม่มาเลยอ่ะแอบงอน
อืม อืม
ทีมีนะไม่มาจริงๆทีมีข่าวไม่มาเลยแล้วเมื่อวานพิงกี้สวยมาก
เลิศ
โอ้
เดอะบูมอ่ะ
จริงวันเดียวพี่พรหายไปเลยต้องให้คนอื่นมาช่วย
มีถ้าพี่พี่ถ้าพี่พรนะไปนี่นะไปเดอะ